ต่อมานะคะจะเป็นฟังก์ชันในการ test การรับแบงค์ค่ะ ก็คือตัวเครื่องนี้นะคะจะเป็นเครื่องแลกเหรียญ10 จะรับได้เฉพาะแบงค์20 50 100 นะคะ อันนี้เราก็สามารถ ลองใช้แบงค์เนี่ยสอดเข้าไป ปกติแล้วลูกค้าลอง test แบงค์500 แล้วก็แบงค์พันเข้าไปด้วยก็ได้ว่าตัวเครื่องนี้นะคะมันยังเปิดรับอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ายังเปิดรับอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องแจ้งเข้ามาเพื่อให้ทำการปิดรับตัวแบงค์ที่เป็น 500 หรือว่าแบงค์พันค่ะ เมื่อสอดแบงค์เข้าไปนะคะ ยอดเงินก็จะขึ้น และก็จะมีการจ่ายเหรียญออกมาค่ะ และเมื่อสักครู่เราทดสอบแบงค์20 ไปแล้วนะคะ และลูกค้าควรทดสอบแบงค์50 แล้วก็แบงค์100 เข้าไปเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยทราบว่าการจ่ายเหรียญถูกต้องและตรงตามที่เราสอดแบงค์เข้าไปหรือไม่ค่ะ และต่อมาก็จะเป็นการ test การหยอดเหรียญนะคะ ลูกค้าสามารถ test ตัวเหรียญบาท 2 บาท 5 บาท 10 บาทนะคะ หยอดลงไป แล้วก็จะมีจำนวนขึ้นที่หน้าจอนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยค่ะ